สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บผักสลัดกันครับ ผักสลัดชุดนี้เป็นผักสลัดที่เราทดลองปลูกครั้งแรกครับ เหตุผลก็คือผมได้บังผ้าสแลนกันฝนสาดให้คอกวัวครับ ผมมองว่าไหนๆเราก็บังผ้าสแลนแล้ว ทดลองปลูกผักสลัดคงไม่เสียหายครับ จากการทดลองปลูกครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ และได้รู้จักผักสลัดมากขึ้นครับ ปัญหาหลักที่ผมได้เจอในครั้งนี้ก็คือ แสงแดดไม่เพียงพอครับ เลยทำให้ผักสลัดของเรายืดยาวไม่สวยครับ ข้อผิดพลาดของผมครั้งนี้เกิดจากความเสียดายของผมเองครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ที่ผมจะเสียดายเพราะว่าผมเองปลูกครั้งแรก ผมก็อยากจะลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดครับ ผมลืมคำนึงถึงว่าผักสลัดนั้นต้องการแสงแดดทั้งวันครับ ถามว่าผมรู้สึกเสียใจไหมในครั้งนี้ ตอบได้ว่าไม่เลยครับ ถามว่าผักชุดนี้ของผมขาดทุนไหมครับ สำหรับผมแล้วไม่เลยครับผม ผักชุดนี้ผมขายได้ทุนคืนครับ ส่วนกำไรนั้นคือผมได้รู้จักผักสลัดมากขึ้นครับ ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนว่าปลอบใจตัวเอง แต่ว่าลึกๆแล้วมันคือเรื่องจริงครับ ความล้มเหลวมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับ ถามว่าถ้าคุณเคยเดินไปตกบ่อขี้ คุณจะเดินไปตกเป็นครั้งที่สองไหมครับ ใช่ครับ คนเราถ้าเคยผิดพลาดครั้งแรกแล้ว ครั้งที่สองเราจะระมัดระวังมากขึ้นครับ ดังนั้นความล้มเหลวมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนมีเหตุและผล เหตุเกิดที่จุดไหนให้เรากลับไปแก้ที่จุดนั้นครับ ผมเชื่อว่าความสำเร็จนั้นมีไว้ให้คนที่พยายามครับ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนผักของเราครับ และขอบคุณครับที่มาถามซื้อผักเพิ่มครับ รู้สึกดีใจฟูมากครับ สำหรับผักชุดนี้หมดแล้วนะครับ ชุดหน้าผมสัญญาว่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอของเราจนมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้ครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ และฝากถึงลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ฝากกดติดตาม BKG Farm Baan Suan หรือกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ในทุกๆวันครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ